สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีอุปกรณ์ต่อพ่วงของใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงเป็นผานพรวนผานไถจาก CMT นะคะ สินค้าคุณภาพจาก CMT ค่ะ ตัวนี้ MTD 28-10 นะคะ หรือผานพรวน8 x 26 ค่ะสำหรับแทรกเตอร์ 90-130 แรงม้านะคะ นี่ค่ะ มาแล้วนะคะผานพรวนพวงใหญ่ๆ จากค่าย CMT นะคะ ตัวนี้ MTD 28-10 นะคะ นี่ค่ะ ผาน8 x 26 จากค่าย CMT มาแล้วนะคะ น้ำหนักพวงนี้อยู่ที่ 625 กิโลกรัมนะคะ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 625 กิโลกรัมค่ะ ขนาดผานนะคะ ความกว้างอยู่ที่1เมตร20 ความยาว2เมตร90 แล้วก็ความสูง1เมตร20 นะคะ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 625 กิโลกรัมค่ะ ใส่แทรกเตอร์ 90 แรงม้าขึ้นไปนะคะ ตัวนี้นะ MTD 28-10 หรือผาน8 x 26 นะคะ นี่ค่ะ มาแล้วนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานไถผานพรวนตัวใหญ่ๆ จากค่าย CMT นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผาน8 x 26 ตัวบัวผานนะคะ เดี๋ยวนะ บ้องผานเขาจะเขียนว่าเดี๋ยวนะคะ หาตรงที่ชัดๆนี่ค่ะ TD10 นะคะ ตัวนี้ความยาวของบ้องผานหรือบัวผานอยู่ที่บัว 13/8 นะคะ ตัวนี้บัวผานบัว 13/8 นะคะ น้ำหนักพวงนี้ 625 กิโลกรัมค่ะ ราคาตอนนี้ณปัจจุบัน 64,500 บาทนะคะ พวงนี้ 64,500 บาทค่ะสำหรับผาน8 x 26 จากค่าย CMT นะคะ นี่ค่ะ สินค้าคุณภาพจาก CMT ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานไถตัวใหญ่ๆ พวงใหญ่ๆ ใส่รถแทรกเตอร์คันใหญ่ๆนะคะ 90 แรงขึ้นไปนะคะ ตัวนี้นะ สินค้าคุณภาพจาก CMT มาแล้วนะคะ ตัวผาน8 x 26 ตัวนี้บัวผาน 13/8 นะคะ ราคาตอนนี้ 64,500 บาทนะคะสำหรับพวงนี้นะ 64,500 บาทค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สามารถสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ หน้าร้านปิ่นอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หนูอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ปิ่นมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ แต่จะมีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้านะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อที่ 081-046-2640 ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ